Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันอนาคตนะ ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพฤษภได้ไพ่4ไม้ 1ไม้ 5ไม้ 7ดาบ และก็ต่อมาด้วยราชินีถือไม้ สำหรับไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นสี่ไม้บอกให้รู้ว่าการที่คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณมักที่จะเล็งเห็นแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากจะมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะในที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้คุณจะให้ความสำคัญมากๆนะคะ หรือบางทีชาวราศีพฤษภยอมทำงานหนักยอมทำงานเหนื่อยเพื่อที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือไปซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะแห่งความประสบความสำเร็จหรือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของชีวิตของคุณนั่นเอง เพราะว่าคุณคิดว่า ถ้ามีฐานะก็อยากจะมีบ้านหรือสร้างบ้านหรือบางคนจะมีการสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ ในอดีตคือที่ผ่านมาอาจจะมีการซ่อมแซมบ้านให้มันดูดีขึ้นนะคะรีโนเวทหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ นี่ก็คือเป็นการที่แบบมันเป็นความสุขทางใจของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ จึงเล็งเห็นได้ว่าในอดีตนั้นของชาวราศีพฤษภให้ความสำคัญกับความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะลองลงมานะคะ ค่อยคิดเรื่องอื่นนั่นเองเนาะต่อมา Eight of Wands ในอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ การที่จะทำอะไรใหม่ๆ แปลกใหม่ การเปลี่ยนงานใหม่ การมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวของชาวราศีพฤษภมากๆ นั่นเองนะ คุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ ที่หยิบยื่นโอกาสมาให้คุณ คุณก็พยายามที่จะคว้าไว้นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียน้ำใจ เพื่อเป็นการที่ไม่เสียโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณ มีการแนะนำงาน มีญาติพี่น้องแนะนำงาน หรือคนที่รู้จักแนะนำงาน ให้คุณได้รู้จักหรือได้เปิดหูเปิดตาทำอะไรใหม่ๆ ในชีวิตของคุณ ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งของชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อมาไพ่ไม้อีกแล้วนะคะไพ่ไม้คือสัญลักษณ์ของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็5ไม้นะค่อนข้างที่จะเป็นความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ลงรอยกันนะคะอะไรหลายๆอย่างทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นนะคะค่อนข้างมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องย้อนแย้งกันภายในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานค่อนข้างบ่อยหรือแม้แต่คนที่คุณรักเองนะคะแต่ในอดีตอาจารย์รู้สึกว่ามีคนคอยยุแยงนะทำให้ความรักของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีการเข้าใจผิดบ้างแหละหรือมีการเข้าใจกันไม่ถูกต้องบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะต่อมา ก็จะเป็นไพ่7ดาบ สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นอาจารย์ก็รู้สึกว่า เป็นการคบหาดูใจนะคะแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะมีอีโก้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันมักที่จะจบลงด้วยการประชดประชัน และก็มีการแบบ ฉันไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมไม่มีใครเอ่ยปากขอโทษก่อนนะคะทั้งที่ตัวเองก็ผิดแต่ก็ไม่มีการขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะในความรักความสัมพันธ์บางคู่นะมันเป็นความรักที่แบบทำไมเราต้องมานั่งเอาชนะกันนะทำให้ความสัมพันธ์จบลงเพราะว่ามันไม่มีการประนีประนอมกันเกิดขึ้นหรือต่างฝ่ายต่างแรงเนี่ยก็จบกันได้ง่ายนะคะบางคนนึงเป็นไฟคนนึงก็ต้องเป็นน้ำคอยดับไฟใช่ไหมแต่ถ้าไฟเจอไฟเนี่ยจบเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Wands ในอดีตนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ชาวราศีพฤษภผู้หญิงนะคะที่รู้สึกร่าเริงสดใสมองโลกในแง่ดีในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันคุณมีความ friendly จึงทำให้ผู้คนนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะหลงเสน่ห์คุณในความ friendly ในความเป็นกันเองในความสดใสร่าเริงของคุณก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชาวราศีพฤษภนะคะ นะแต่ ถึงแม้มันจะเป็นไพ่ในอดีตแต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณยังมีความสดใสร่าเริง friendly อยู่ในตัวอยู่นะคะจนถึงทุกวันนี้นะ และในความรักหลายๆครั้งอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับคนรักหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะด้วยการที่คุณเป็นคน friendly มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่ร่าเริงสดใสผู้คนอาจจะเข้าถึงคุณได้ง่ายแล้วก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดอะไรกันได้กับคนรักของคุณก็บ่อยครั้งในช่วงอดีตนะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะคือคุณนะในช่วงอดีตนั้นจะชอบผู้หญิงที่อารมณ์ดี ผู้หญิงที่สดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีผู้หญิงที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจคุณจะชอบผู้หญิงแบบนี้มากๆนั่นเองนะแต่ข้อเสียของเธอก็อาจจะเป็นการที่ friendly มากจนเกินไปจนผู้คนเข้าถึงเธอได้ง่ายหรืออาจจะเกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะคะ โอเคในอดีตของชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมธาตุไฟเยอะมากนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ใบแรก สี่เหรียญ ราชินีถือเหรียญ Knight of Wands King of Swords Eight of Pentacles นะคะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภใบแรกนะคะได้สี่เหรียญที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือคู่กรณีของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์หรือเป็นคนที่ไม่อยากจะใช้จ่ายเงินอะไรให้มันฟุ่มเฟือยนะเป็นคนที่ชอบเก็บมากกว่านะคะหรือเรียกง่ายๆว่า เขาเรียกว่าถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่ควักเงินออกมาใช้เลยนะคะแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ด้วย นะคะ ทั้งที่บางทีบางคู่อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกหวงหึงหวงนะคะตามหึงตามหวงกันอยู่หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นอาการของหวงก้างกันอยู่อะไรประมาณนี้ก็มีเช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าว่าชาวราศีพฤษภเคยคบกับบุคคลคนนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีหลายคนนะคะที่มีคนคุยบ้างแหละคุยในฐานะเพื่อนบ้างแหละอะไรประมาณนี้นะหลายคนมากนะคะแล้วคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะหนึ่งในแฟนหนึ่งในคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้คือในกรณีของชาวราศีพฤษภต้องระวังด้วยนะคะที่จะคบหาหรือจะสมาคมกับคนแบบนี้นะคะ ยังไงมันก็ไม่ใช่รักแท้นะคะเพราะว่าเขาก็กักคุณเอาไว้ด้วยเขาก็คุยกับคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องดูดีๆนะ Queen of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ชอบเก็บ เป็นคนที่ชอบลงทุนเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินนะคะ ว่าจะควรที่จะเก็บแล้วก็ควรที่จะลงทุนในทองในสิ่งของในอสังหาริมทรัพย์ในที่ดินในบ้านอะไรประมาณนี้ทำให้5ปี10ปีคุณจะได้เงินได้ผลกำไรงอกเงยมากยิ่งขึ้นคือมองการไกลอะนะอันนี้คือลักษณะผู้หญิงของชาวราศีพฤษภและก็ความรักของผู้หญิงชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกันนะใครจะมาจีบใครจะมาเข้าหาผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นต้องนะคะ คุณต้องเพียบพร้อมนะระดับหนึ่งในเรื่องของการทำงานหน้าที่การงานฐานะทางการเงินคุณเป็นยังไงคุณจะสามารถดูแลเธอได้ไหมนะเพราะว่าสมัยนี้ยุคนี้ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วนะคะชาวราศีพฤษภผู้หญิงนั้นคิดว่ามันควรที่จะมีองค์ประกอบอย่างอื่นร่วมด้วยนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่า คุณจะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่ค่อนข้างมีฐานะมากกว่าคุณหรือหน้าที่การงานที่ดีมากกว่าคุณหรือเธอเป็นคนที่บริหารจัดการเงินได้ดีกว่าคุณนะคะหรือบางคนนะคะชาวราศีพฤษภผู้ชายอาจจะ แต่งงานแล้วอยากจะให้ภรรยาเป็นคนถือกระเป๋าเป็นคนจัดการจัดแจงเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากแล้วผู้ชายชาวราศีพฤษภจะให้ฝ่ายหญิงนั้นดูแลอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะใบนี้บอกให้รู้ว่าในเรื่องของการทำงานคุณมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้มีการออกนอกสถานที่มีการเดินทางอยู่แล้วนะคะบางทีอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัวสักเท่าใดนักแต่ถ้ามีเวลาจะเดินทางไปหาทันทีอาจารย์รู้สึกว่าบางคนบางคู่นะจำเป็นจะต้องแบบ แยกกันอยู่ในที่นี้ไม่ใช่เลิกกันนะแต่ว่าอาจจะอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีการ มาเจอกันในช่วงเสาร์อาทิตย์อะไร วันหยุดยาวฮอลิเดย์หรืออะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นความรักที่ต้องเดินทางไปไปมามาอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Swords ใบนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงเลยนะคุณจะได้มีโอกาสนะคะคบหาดูใจกับผู้ชายที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็จริงจังกับชีวิตนะคะจริงจังขนาดไหนเขาเป็นคนที่ตรงมากๆนะคะปากกับใจนี่ตรงกันบางทีเขาพูดตรงจนเกินไปจนแทงใจดำคุณจนทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ง่ายในช่วงต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะแล้วลึกๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่พูดไปตามที่เขาคิดตามที่เขารู้สึกแค่นั้นเองนะคะนี่ก็คืออาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดของเขานะคะเวลาเขาพูดกับคุณอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนที่ค่ะซีเรียสแล้วก็จริงจังโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะ บางทีหน้าเขานิ่งๆเนี่ยดูเฉยๆก็รู้สึกเหวี่ยงเลยอะนะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพฤษภเวลาที่คุณมีความรักนะคุณค่อนข้างที่จะวางอำนาจคุณค่อนข้างที่จะใช้อำนาจในการที่จะควบคุมแฟนในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ทำตามแบบแผนอะไรของคุณก็ไม่รู้นะคะบางทีนะมันอาจจะรู้สึกอึดอัดมากจนเกินไปนะอาจารย์รู้สึกแบบนั้นนะคะถ้าคุณผ่อนคลายดูเป็นคนสบายๆขึ้นนะดูเป็นคนที่พูดให้น้อยลงนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่พูดตรงมากจนเกินไปนั่นเองจนบางทีคนที่ฟังอาจจะเสียความรู้สึกได้นั่นแหละนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะ ใบนี้นะคะในเรื่องของการเงินนั้นไม่ต้องเป็นห่วงชาวราศีพฤษภเลยมีการว่าจะได้รับเงินก้อนนะเงินจากการลงทุนแล้วได้ผลกำไรงอกเงยมาสักก้อนหนึ่งเงินเนี่ยน่าจะมาเป็นก้อนเลยนะอาจารย์คิดว่านะอาจจะมาจากการที่คนมาใช้หนี้คุณหรือจากการผลกำไรที่มันงอกเงยจากคุณที่ลงทุนไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีและก็บางคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะโชคดีด้วยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะ และมีโอกาสที่จะได้ของขวัญที่มีค่านะคะ จากคนที่คุณรักจากคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นทองเป็นเพชรเป็นพลอยหรือเป็นอะไรก็ได้แต่เป็นของแท้นะคะในกรณีนี้ถ้าเป็นไพ่ The High Priestess จะเป็นของเก๊ของปลอมแต่ถ้าเป็นไพ่ Eight of Pentacles ของแท้แน่นอนนะโอเคในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั้นส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุไฟธาตุลมนะคะธาตุดินค่อนข้างเยอะนะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ โอเคไพ่ใบแรกนะสามไม้ The Star King of Wands 6ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Hermit นะคะ โอเคในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีพฤษภไพ่สามไม้บอกให้รู้ว่าอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์เนี่ย นะคะยังรู้สึกแบบ โหยหายังรู้สึกแบบเป็นห่วงหรืออยู่ห่างๆอย่างเป็นห่วงกับความรักครั้งเก่าอยู่นะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภก็ได้ยังคิดถึงสถานที่เก่าๆยังคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่อะไรประมาณนี้แต่กลับไปไม่ได้แล้วจึงทำได้แค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่ ยังไงอะเป็นความรักที่มันไม่เท่ากัน คนนึงรักมากกว่า คนนึงรักน้อยกว่า มันจึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ balance กัน แล้วก็ทำให้มันจบได้ง่ายนั่นเองนะ ดูมันจะค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็หนักไปหน่อยสำหรับคนที่ทุ่มเทมากกว่านั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือไพ่ The Star ไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะคะ มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักนะ อยากจะค่อยๆคบกันไป ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้รีบเร่งอะไร โฟกัสในเรื่องของการที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต โฟกัสในเรื่องงาน โฟกัสในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความรักก็ค่อยๆเป็นตาม step ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะและนะคะอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะน่าจะมีคนสองคนเข้ามาพร้อมกันในกรณีนี้ จึงอยากที่จะใช้เวลาในการศึกษาดูใจไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะได้รู้ว่ารักใครมากกว่าหรือใครเป็นรักแท้ของ คุณและเขานั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Wands ใบนี้นะคะในอนาคตอันใกล้ของชาวราศีพฤษภนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่ดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่นะ มีความรับผิดชอบนะ หรือบางทีเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นั่นเองนะคะ แล้วส่วนมากนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีการรับผิดชอบหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างสูงนะ บางทีเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานของเขา หรือมี passion กับการทำงานมากๆ บางทีถ้าคุณเข้าใจในการทำงานของเขา คุณก็จะคบกับเขาได้นานหน่อยนั่นเองนะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นผู้ชายบ้างานก็ได้เลยนะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะ ใบนี้บอกให้รู้ว่าการที่คุณจะมีความรักหรือใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นต้องเข้าใจในการทำงานของคุณด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ จะมาให้วุ่นวายทั้งในเรื่องงาน แล้วก็วุ่นวายในเรื่องของความรักด้วยอะไรเงี้ย ผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้น ค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องนี้นะคะ ให้ความสำคัญว่าถ้ารักฉันหรืออยากจะเข้ามาในชีวิตฉัน ต้องเข้าใจในการทำงาน ต้องเข้าใจในการดำเนินชีวิตของฉันแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่6ถ้วย ใบนี้นะคะเป็นรักต่างวัยของชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะคบกับคนน้อยอายุน้อยกว่าอายุมากกว่ามากๆอะไรประมาณนี้แต่ความรักแล้วก็ช่องว่างของอายุนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหากับชาวราศีพฤษภแต่อย่างใดนะแต่มีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมีความเข้าใจกันนะในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะถึงแม้ผู้คนจะมองว่าเอ๊ะคุณสองคนอายุห่างกันมากเกินไปไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตมันคงเข้ากันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยใครจะไปรู้ล่ะนะคะเพราะว่าชาวราศีพฤษภอาจจะ happy ก็ได้ใช่ไหมทำไมต้องไปสนในเรื่องของเสียงนกเสียงกาผู้คนพูดอะไรก็ช่างเขาสินะคะต่อมานะคะก็เป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกันนะ ราศีพฤษภนั้นในช่วงอนาคตอันใกล้นี้คุณรู้สึกว่าอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่า safe zone นะคะหรือเรียกง่ายๆว่ามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงรักความสันโดษอยากอยู่สถานที่เงียบๆสบายๆไม่ต้องวุ่นวายกับโลกภายนอกหรือผู้คนอะไรที่มันวุ่นวายณปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่า อาจารย์คิดว่านะชาวราศีพฤษภนะอยากจะเกษียณนะคะ ก่อนอายุตัวเอง ด้วยแล้วก็อยากไปอยู่สถานที่แบบ ที่มันสงบสงบเป็นบ้านป่าปลูกต้นไม้ปลูกผักไว้กินเองเป็นสวนเป็นอะไรเงี้ยอันนี้คือความสุขที่ชาวราศีพฤษภโหยหาในช่วงที่กำลังทำงานอยู่ในช่วงที่ฉันเกษียณหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันจะไปทำแบบนี้ฉันจะไปอยู่ในสถานที่สงบสงบฉันอยู่ในที่ที่วุ่นวายมามากพอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์มองเห็นแบบนั้นและถ้าชาวราศีพฤษภช่วงนี้ใครโสดอยู่อาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีกำแพงที่จะสูงนะ เพราะว่าการที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขไปกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคุณจะไม่เปิดรับใครเข้ามาเลยนะคะอันนี้ต้องฝ่าด่านกำแพงนะอันนี้ของชาวราศีพฤษภไปให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าเขาก็มีความสุขแฮปปี้นะกินข้าวดูหนังฟังเพลงคนเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพฤษภนะ ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟราศีกุมราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีกันด้วย ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ The Hangman 5 เหรียญ และก็ต่อมาด้วย 2 เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Hangman เป็นไพ่ที่สรุปที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะโดยเฉพาะหนี้สินหรือปัญหาที่จะต้องหมุนเงินใช้จ่ายเงินภายในครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระผูกพันกันที่จะต้องดูแลค่าใช้จ่ายในการค่าเทอมลูกค่าดูแลลูกค่าอะไรก็แล้วแต่จิปาถะอันนี้ก็เป็นการใช้ร่วมกันหรือเป็นการมาเขาเรียกว่าอะไร แชร์นะคะร่วมกันกับคนที่มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะและอีกกรณีหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นฝ่ายที่เสียสละความรู้สึก บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะทำไมอาจารย์ถึงพูดว่าเสียสละความรู้สึกหมายความว่าอย่างไงนะคือหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะนอกใจอาจจะทำให้คุณเสียใจอาจจะไม่สนใจอาจจะปล่อยปละละเลยความรู้สึกของคุณแต่เวลากลับมาดีกันแต่เวลากลับมาอยู่ด้วยกันคุณก็ใจอ่อนคุณก็ให้อภัยเขาคุณก็ให้โอกาสเขาได้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้หรืออีกกรณีหนึ่งเสียสละอีกแบบหนึ่งก็คือเสียสละให้เขาได้ไปเจอคนที่ดี นะคะ ปล่อยเขาไปอะไรประมาณนี้อย่ามาอยู่กับฉันเลยมันลำบากมันเหนื่อยมันจนมันอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เสียสละอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่5เหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่าต้องใช้จ่ายเงินระมัดระวังแล้วนะชาวราศีพฤษภเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องระมัดระวังถ้าใช้จ่ายเงินไม่ดีคุณจะได้เอาเงินเก็บหรือไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาใช้จ่ายนะคะทำให้มันเป็นหนี้มากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้คุณก็สามารถที่จะล้มละลายได้เลยนะถ้า คือแบบพูดตรงๆนะในฐานะไพ่24ไพ่ใบนี้คือไพ่ยากจนถ้าคุณดูแลในเรื่องของการเงินคุณไม่ดีพออันนี้ก็ถือว่าเตือนตั้งแต่เนิ่นๆให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ และการที่คุณไปช่วยเหลือใครก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนรักเพื่อนครอบครัว ในเวลาที่เขาลำบากคุณหยิบยื่นนะคะไปช่วยเหลือเขาแต่เวลาที่คุณลำบากบ้างเนี่ย ค่อนข้างที่จะหาใครมาช่วยเหลือไม่มีนะเขาเรียกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะคุณก็จะได้เห็นชัดขึ้นในเมื่อคุณลำบากในเมื่อคุณไม่มีอะไร ก็ในตอนที่คุณลำบากนี่แหละนะคะ ต่อมาก็คือไพ่2เหรียญ ในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินนะ คุณค่อนข้างที่จะพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดนะคะ พยายามเลยนะ จะเอาเงินนี้มาใช้จ่ายตรงนี้ เอาเงินนั้นไปใช้จ่ายตรงนั้นอะไรเงี้ย บางคนนะคะ คิดแล้วก็วางแผนที่จะกู้นะคะ กู้ในระบบนี่แหละ กู้ในระบบธนาคารหรือสินเชื่อการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะมีการวางแผนหรือว่าอยากจะกู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่า มีบางคนที่ค้างงวดนะคะ อาจจะค้างค่างวดบ้านหรือว่าค้างค่างวดรถนะคะ น่าจะ2เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้นะ เกือบจะ3เดือนนะคะ ยังไงก็รีบเคลียร์หนี้นะคะ ถ้าคุณเคลียร์หนี้และคุณใจจ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้อาจารย์บอกได้เลยไพ่5เหรียญจะมาเยือนนะคะ โอเค ต่อมานะคะ นี่ก็เป็นไพ่แบบรวมๆนะคะ ไพ่ใบไหนนะที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ